เราอย่าอยู่เฉยนะครับอยากผมฝากด้วยนะตรงนี้มีกล้องนะครับผมมีกล้องฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับอย่าให้พี่น้องผมถูกยิงฟรีนะครับบาดเจ็บ ผมไม่รู้ว่าคนไหนบาดเจ็บคนไหนเสียชีวิตนะเพราะโดนยิงหลายคนเลยนะครับนะครับผมขอฝากไลฟ์ไลฟ์ผมเนี่ยเป็นกระบอกเสียงนะครับ ไปทั่วโลกไปทั่วประเทศเลยนะครับนะครับผม อย่าให้เรื่องนี้เงียบนะครับอย่าให้เรื่องนี้เงียบเด็ดขาดเลย ฝากแชร์กันไปเยอะๆครับฝากกันไปแชร์เยอะๆผมคนหนึ่งเหมือนกันที่เกือบถูกยิงนะครับนะครับผม เนี่ย เลือดซิบเลยอ่ะ ซอยมีนะครับ
ระวังปืนนะ ระวังปืนนะ
เฮ้ยเราปืนมาหรอ พี่นิดเดียวพี่
เรา
พี่นิดเดียวจริงๆอ่ะนิดเดียวพี่อ่ะแม่งพี่หงายท้องแน่เลยอ่ะ แม่งปั้งมาปั้งปั้งเป้งพี่หลบเลยอ่ะเฮีย ถ้าพี่ช้านะพี่พี่หงายท้องแน่นอนอ่ะ พี่วิ่งมาได้ไหมตรงนี้เห็นไหมพวกวิ่งมาได้ไหมตรงนี้วิ่งออกมาเสร็จอ่ะถนนกลางไม่วิ่งไม่วิ่งมาปั้ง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 พี่หลบเลยอ่ะ นิดเดียวทั้งหงายท้องเลยอ่ะ นิดเดียว เดี๋ยว พี่พี่พี่กับโดน
ใช่เหรอ
เนี่ยยิงโดนรถเก๋งเนี่ยหลบลงพี่หลบลงหน้ารถอ่ะ
นี่คันนี้
เออยิงมา ไปวิ่งมาข้างหน้าไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยุดไลฟ์สดกันนะครับเดี๋ยวผมขออ่าไปเคลียร์คนที่ก่อนนะผมผมขอร้องนะขอร้องให้ให้ไลฟ์ผมเนี่ยช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับช่วยแชร์กันเยอะนะให้สังคมได้รู้ว่าไอ้เผด็จการไอ้เจ้าตำรวจมันใช้สองมาตรฐานนะครับมันรังแกประชาชนนะครับครับผม
ยังมีรอยกระสุนอยู่เลยพี่ไปดูดิ
อ่า
มีเนี่ยเราเก่งรอยกระสุน
ผมมากับโดนเนี่ยเดี๋ยว ผมขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะก่อนจบนะผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะให้ดังไปทั่วโลกเลยนะว่าพวกมันแม่งใช้กระสุนจริงยิงพวกผมนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ